เทื่อชีวิตสิพ้นแกงขี้ไก่ว่างแดงเกือบเบิดแห้งเหื้อพายเพราะว่าซ้ายเหนือน้ำกุดเมืองห้ามกุดหัวสร้างวังให้พอไข่แน่ท่าพักขาผัดมีแพร่ขวงมุ่นอยู่ครึ่งหนึ่ง บ่มีมองลองลอย เหลือแต่ป้องน้อยๆให้เหื้อคอยบูลงผ่านวังโหงวังแค้นต่อแดนกันหลายลนถึงวังโดนก็เลยย้ายกายมาบ้านสีฐานใกล้สิคำมานอนอยู่วังคำซื้อกับบ้านท่าสร้างให้ยุ่งทื่นมันซื่นใจ บ้านท่าสร้างนี้ได้อำเภอเก่ากันทราร่มความเหมาะสมบ่เพียงพ่อจังคอยง้อมาพี่นอนพอดีตะเว้นขึ้นยุ่งหามจนว่าเมื่อยพายเหือไปเรื่อยๆผ่านแกงแม่นแลวัง หยุดอยู่ยังหิมฟังบันน้องเท่าเศร้าอยู่หิมวังเทินต่อวังคำไต แม่นเหือไผนอนั่นเสียงคนเอิ้นใส่นั่นแม่นเหือผู้ใดแม่นเดซ่าบ่ละเจ้ามากินข้าวก่อนเด้อ ผมก็ตอบว่าเออนี่แหละครับเดซ่าเซิ้นขึ้นมาเทิงเถียงก่อนตีเล่าเว้ามากินปลากินเข่าจังพายเหือปีกต่อผมว่าแม่นไผนอสังมาดีเลิศล้นใจกวางแพ้ภาย ใจเจ้าขาวดังฝ่ายบ่มีสิ่งปูนป่านบ่คือล้านผู้มีกำยำยี่ตีปุ่นไปน้ำมูลกะหลายมือบ่มีคนถามข่าวแม่หูจักเรื่องเล่าของพวกเจ้าเรียบร้อยก็เลยก้อยขึ้นสองทาง ผมเหลียวเห็นรูปร่างเว้าออกบ่กินไป ต้องแม่นไทยอุบลบ่แม่นคนแถวนี้จานเม่งกายมานี่ก็เลยแวะมาสั่งเทื่อมือหน้ามือหลังเห็นเหือพวกหมู่เจ้าเอิ้นกินข้าวแหน่เด้อ ผมกะจนว่าเก้อได้หูเรื่องเป็นไปหูว่าไทยวังย่างทางง้อยเฮาแท้เอิ้นให้แวะกินข้าวทั้งยาเมาและน้ำดื่มผมสิจำบ่ลืมเอาไว้โอกาสหน้าสิมายื้อแม่นย้องยาม เฮือกะลอยล่องน้ำแดดกะส่องคนพายพอดีกายว่างเทินเปินใส่วังคำไต แดดมันเผามันใหม่จนหมอแค้นเล่าจมอยู่ทั้งไตนั่นแม่นกันทราร่มทั้งเหนือแม่นบ้านเมาสะพานรวมเจ้าห่วมกัน ท่านี่นั่นเขาเอิ้นท่านางเงา มีคนเอาของข้าวไปยาวโยมโคมทืนจักกูลงมึงขึ้นวันคืนบ่ได้ว่าผมลอไปน้ำทาเหลียวไปข้างคุ้มไม่เห็นแต่มองยองยี่ดินทรายยับอยู่ยี่ห้อยหัวเข่าถูไถขั้นบ่ไปลงเลือกกะบ่เห็นปานนี้ไปเห็นห้อยคนสีกันมาละคิดอ่านจังแม่นสุขสำราญกันแท่นอหมู่เจ้าเฮาก็ได้แต่อ่อนยอม หรือว่าท่านฟิตซ้อมให้กล้าเก่งเจ๋งนับกับผมยอมเด้อครับบ่หานมายุงห้วยขยุงตัวนั้นโสกันแซวซัวผ่านวังไห้วังงัวห้วยขยุงอยู่หนาแห้งกะลาลอยลง วาดหัวเหือให้โค้งเขาฟังทอนอเฮา พากันเสานอนเฮือนพ่อใหญ่เล้งสามแจงมาแต่ใสไว้แหล่งบักเดซ่าฟ้ายอนผมสีมาขอนอนถึงขอกินข้าวน้ำน้ำเจ้าพ่อใหญ่เล้งเล่ากะยางยงเย่งมือหนึ่งบีบไฟสายเสียงบักย้ายโวเวว่าบักเดมาเยี่ยมเตรียมอาหารไว้ไว้เขาหลานเฮามันมาแวผมเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร่ลงอาบน้ำเรียบร้อยก็เลยก้อยขึ้นหลังเฮือน เว้ากันจบคบเพียนลูกศิษย์แหน่หมอแค้นสัตว์บักโคงลงแบนเกือบบ่จำกันได้จักนอนใสบ่ฮู้หัวถูไปน้ำปองโงยกันคนละหม่องตีงได้ตั้งแต่ดังเสียงรถเบรกแต่ละครั้งมาขามทาลงแพ้ จักเสียงแต่ล่างขั้นพองหยันขั้นเล็งพอใหญ่เล่งเล่าหายหลานซ้ายกูสิตื่นผมว่าแม่นกลางคืนเมาจนว่าบ่ฮู้ว่ามันแจ้งตั้งแต่หึงว่าแม่นเดือนอีเติงเหลียวเบิงแสงตะเว้น เมาจนเห็นตาวันว่าแม่นจันโทแจงสวยพอแห้งแล้วหลานเอ่ยแล้วคุ้ยขาให้หู้เมื่อตั้ง180เทือผมกะจังลุกขึ้นยืนง่วงให้สวงเมา ได้ห่อเข่าละเฝ้ายางลงเรือเมื่อด้วยความมึนงงนั่งส่งคือไข่พายเหือไปและตนน้ำคือคนเป็นเฮือนพุมหอดปากซี่ว่างขุมบ้านทางง่อยอยู่ไตคนทวงแม่นสัวแซว เขาว่ามาหอดแล้วหมอลำใหญ่ไหบินทาวังหินเขาลือว่าบักคอลงตม เสียงทมทมคนทวงเห็นเหือพ่วงลอยผ่านผมเหลียวไปน้นตาลพอแต่งหัวยุ่มยุ่มและจ้าเว้าก้าวถามจานมิ่งหัวยามยามถามข่าวไปมาลงหาป่าในมูลแกอวนท่วนน้ำผมถามหาแนวแก้บักสองสาวมีบอขั้นตัวอยากลองข้อไปเอาตี้อยู่บ้านเล่าเว้าอีพอแตง จังแม่นสมมาดแม่งคือแถนแตงลงมา จักก้อยป่าบักซองเศร้าอีพอแตงเล่าเลียงกินเขาง่ายเสียเสียงละล่าลงคงอวยเฮ็ดข้อกวยโงนเห็นสร้างว่าแม่นแมวจากนั้นแล้วหอดโลงน้องกินเพนเหลียวไปเห็นหิมมูลแบงเป็นสองกำนั่นแม่นล่ำมูลน้อยจดกันกับมูลใหญ่ ผ่านมานี่ตะเว้นลับป่าใหม่ไฟฟ้าก็ส่องแสงเหลียวเห็นไฟแจ้งแจ้งนั่นแม่นหาดทรายทองห่านขายของอยู่หิมมูลหมู่คนอ่อนเอามีทั้งเบียร์ทั้งเหล้าทั้งยาเมาและน้ำดื่ม